ค่ะ ชื่ออัญธิดา เจริญพรพจน์ค่ะ
ตูม
วันนี้จะมา present เรื่องการแบ่งส่วนของการตลาดค่ะ การแบ่งตลาดผู้บริโภคประกอบด้วย
อุยตายอุยตาย
ประชากรค่ะ
ไปแล้ว
พฤติกรรม ภูมิศาสตร์ค่ะ
แม่
จิตวิทยาค่ะ แล้วก็ความภักดีค่ะ การแบ่งตลาดธุรกิจประกอบด้วยจุลภาค
โอเคโอเค
กับ มหภาคค่ะ การแบ่งที่ดี มีดังนี้นะคะ วัดจำนวนสมาชิกค่ะ มากพอที่จะทำธุรกิจได้ค่ะ
สมจริง
เข้าถึงการตลาดค่ะ
พูดจริงๆว่ากูองมือตายละ คอกูก็ลืมไปเลย
และก็ตอบสนองกิจกรรมค่ะ การเลือกตามความน่าสนใจนะคะ ประกอบด้วยตลาด แข่งขัน กิจกรรมค่ะ
นี่
ผลลัพธ์หลังการแบ่งนะคะ ประกอบด้วย
เชี่ยน่ากลัวสุด
ส่วนการตลาด
หลอนอะ
เซกเมนต์ค่ะ สับเซกเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ